โธ่เข้าใจผิดกันจริงๆ เมื่อใครๆที่ผ่านไปมาบนถนนสายสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก็นึกว่ามีงานคืนสู่เหย้าของศิษย์เก่า รุ่นใดรุ่นหนึ่งของมช.เพราะกลุ่มหญิงวัยคุณแม่ที่สูงวัย ต่างเริงร่าถ่ายภาพกันสนุกสนานท่ามกลางบรรยากาศ ที่ห้อมล้อมไปด้วยเรือนโบราณล้านนา ของพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา สำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม สถานที่แห่งนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วบรรยากาศก็อำนวยให้กับการจัดกิจกรรมย้อนยุคแบบล้านนา แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ ความลับก็แตกว่าไม่ใช่งานคืนสู่เหย้า กลายเป็นงานมงคลสมรส แล้วคู่บ่าวสาวเป็นใคร มีความสำคัญอย่างไร ถึงได้มาจัดงานมงคลสมรสบนสถานที่แห่งนี้ วันนี้ข่าวเก้าล้านวิว และสำนักข่าวข่าวข้นคนเมืองมีคำตอบ ทั้งคู่เป็นบุตรของอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กับนักจัดรายการวิทยุและพิธีกรชื่อดังของเชียงใหม่เช่นกัน โดยฝ่ายเจ้าสาวก็คือ นางสาวกาญชยานิตสิริสมบัติ บุตรของนายเล็กสิริสมบัติหรือเล็กสารคาม พิธีกรนักจัดรายการคนนั้น โดยคุณแม่ก็คือนางมยุราสิริสมบัติ ซึ่งนางมยุรานี้เป็นหลานสาวของหม่อมศรีนวลณเชียงใหม่ สำหรับเจ้าบ่าว ชื่อนายณัฐ ธนาวนิช เป็นบุตรของนายกฤษธนาวนิช อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กับนางมันธนาธนันชัย ซึ่งนางมัทนาเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนดาราวิทยาลัยรุ่น หนึ่งห้า ครับ ภายในงานนอกจากกลุ่มคุณแม่ของเจ้าบ่าว ซึ่งเป็นศิษย์เก่าแล้ว ก็มีอดีตข้าราชการและข้าราชการปัจจุบันของกระทรวงมหาดไทย ที่เป็นผู้ว่าอดีตผู้ว่าปลัดจังหวัดมาร่วมงานคับคั่ง โดยสวมชุดแบบคนล้านนาหรือชุดไทย ในการจัดลักษณะกาดมั่วให้คนได้รับประทานอาหารแบบล้านนาผสมผสาน โดยมีต้นไม้ต้นใหญ่ช้ำฉานะฮะร่มรื่นไม่ร้อน นอกจากนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าและข้าบดีระดับแถวหน้าของเชียงใหม่มาร่วมงาน เพื่ออวยพรให้กับคู่บ่าวสาว ส่วนใหญ่จะรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวนะครับ คราวนี้คงรู้แล้วว่าไม่ใช่งานคืนสู่เหย้า แต่เป็นงานมงคลสมรสนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ